สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงของดีมีประโยชน์ที่หลายคนมองข้ามนะครับ หรือหลายคนอาจจะพอรู้จักสรรพคุณแล้ว โดยเฉพาะคนทำเกษตร ของสิ่งนี้ถือว่าเป็นของดีที่สามารถไล่มดหรือกำจัดมดใต้ดินได้ ที่เห็นถืออยู่นี้คือสารส้มนะครับ คิดว่าหลายท่านคงรู้จัก สารส้มก็คือผลึกเกลือเชิงซ้อนนะครับ ของสารประกอบที่มีพวกธาตุอลูมิเนียมและซัลเฟตหรืออลูมิเนียมซัลเฟตซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักรวมกันเรียกว่าสารส้มหรืออะลัมนะครับ สารส้มเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันมานาน เป็นของดีที่เรารู้จักกันมานาน ประโยชน์มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาหยิบยกประโยชน์หลักๆอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งเลย สารส้มทำให้น้ำขุ่นกลายเป็นน้ำใส ผมใช้ประจำนะครับ เพราะว่าที่สวนเนี่ยจะสูบน้ำขึ้นมาจากสระ แล้วก็มาทำให้ตกตะกอนด้วยการแกว่งสารส้มเพื่อนำไปใช้นะครับ นี่คือประโยชน์อย่างที่หนึ่งประโยชน์อย่างที่สองก็คือช่วยดับกลิ่นกาย อันนี้เราก็พอรู้อยู่นะครับ สารส้มจะช่วยขจัดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุทำให้เรามีกลิ่นตัว และยังสามารถยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นตัวได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย อีกทั้งยังไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง เพราะไม่ซึมเข้าสู่ผิวหนังนั่นเอง จึงไม่ทำให้เกิดอาการแพ้นะครับ นี่คือประโยชน์อย่างที่สอง ส่วนประโยชน์อย่างที่สามเนี่ยสำคัญเลย เป็นจุดเด่นของคลิปนี้เลย ที่ผมจะมาบอกก็คือสารส้มสามารถไล่มดใต้ดินได้ เช่น มดดำ มดแดงไฟในกระถางต้นไม้ หรือตามโคนต้นไม้ต่างๆ ใต้ต้นมะเขือ ใต้ต้นพริก ถ้ามีมดคันไฟ หรือมดดำ ให้ใช้วิธีนี้ครับ ก็คือให้นำสารส้มมา หนึ่ง ช้อน หรือ หนึ่ง ก้อน ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วจะมาทุบมาตำให้ละเอียด หรือจะมาละลายน้ำก็ได้ โดยเอาสารส้ม หนึ่ง ก้อน หรือ หนึ่ง ช้อนแกงนะครับ ผสมกับน้ำ หนึ่ง ลิตร ตามคลิปนี้เลย แล้วคนให้ละลายเข้ากันดีๆจากนั้นก็นำไปเทราดโคนต้นไม้ที่มีมดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกระถางต้นไม้ ตามโคนต้นพริกต้นมะเขือที่มีมดอาศัยอยู่เพียงเท่านี้มดคันไฟหรือมดดำก็จะหายไปจากต้นไม้ของเรา ทำง่ายๆแค่นี้เอง ทีนี้มาเข้าสู่โหมดคำถามกัน คำถามที่หนึ่งครับ สารส้มไล่มดได้อย่างไร สารส้มหรืออะลัมที่เรารู้จักกัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือผลึกเกลือเชิงซ้อนของสารประกอบที่มีธาตุอลูมิเนียมและซัลเฟตเป็นส่วนประกอบหลัก สารส้มจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ก็คือมีค่า พี เอช อยู่ประมาณ สามจุดห้า นะครับ แน่นอนว่าคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยย่อมเป็นที่ไม่พึงประสงค์ของศัตรูพืชใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่า และที่สำคัญสารส้มยังมีฤทธิ์ช่วยกำจัดมดคันไฟ หรือมดที่อยู่ใต้ดินได้อีกด้วยนะครับ แถมยังไม่เป็นอันตรายต่อพืช เพราะไม่มีสารตกค้างนั่นเอง คำถามข้อที่สองครับ แล้วใช้บ่อยแค่ไหน ซึ่งโดยส่วนตัวผมทำครั้งเดียวมดหนีไปจากต้นไม้ที่เราปลูกก็หยุดได้เลย ก็ดูแลให้น้ำตามปกติให้ปุ๋ยตามปกตินะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยนะ คำถามข้อที่สาม จำเป็นหรือไม่ต้องกำจัดหรือไล่มดจากพืชผักของเราจากต้นไม้ของเรา ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามดคันไฟเนี่ยมันเป็นตัวทำลายแมลงที่จะมาผสมเกสร อย่างเช่นพวกผึ้งและยังกัดกินรากดูดกินน้ำหวานน้ำเลี้ยงของพืชที่เราปลูกนะครับ อีกทั้งมดบางชนิดยังเป็นพาหะนำเพลี้ยมาสู่พืชผักของเราได้ โดยเฉพาะคนที่ปลูกถั่วนะครับ มดพวกนี้จะสร้างความเสียหายต่อพืชผักที่เราปลูกไว้ อย่างที่บอกไปมดบางชนิดจะเข้าไปทำลายระบบรากของพืช เช่น ถั่ว มะเขือ หรือแม้กระทั่งไม้ดอกไม้ประดับต่างๆที่เราปลูกไว้เนี่ย เราควรจัดการทิ้งซะนะครับ แต่เมื่อมีข้อดีมันก็ย่อมมีข้อเสียและข้อควรระวังเหมือนกัน ข้อควรระวังครับ สูตรสารส้มกำจัดมดหรือไล่มดที่ผมบอกมานี้ ไม่ควรรดที่ใบพืชนะ เพราะว่าสารส้มจะมีค่า พี เอช ประมาณ สามจุดห้า นะครับ เรียกได้ว่าเป็นกรดอ่อนๆ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้น หากเรานำสารส้มละลายน้ำแล้วนำไปรดที่ใบของพืช อาจทำให้ใบไหม้ได้นะครับ ผมจึงแนะนำให้รดเฉพาะผิวดินบริเวณโคนต้นไม้ก็พอ และเนื่องจากสารส้มมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ หากเรากลัวดินปลูกของเรากลายเป็นกรด หรือกลัวดินเป็นกรด ก็ให้โรยด้วยปูนขาวอีกทีหนึ่ง เพราะปูนขาวมีฤทธิ์เป็นด่าง จะช่วยปรับสภาพดิน แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ นี่คือประโยชน์หลักๆของสารส้ม ลองทำดู ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านนะครับ เป็นสิ่งที่หาง่ายไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ราคาไม่กี่บาทนะครับ เป็นสูตรชีวภาพ ปลอดภัยปลอดสารทั้งต่อผู้ใช้และพืชผักของเรา ลองทำดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ